小老鼠快快来 หนูตัวน้อยรีบมาเร็วเร็ว 这一天忽然看见满地的饭粒儿。老奶奶问：小老鼠，你干嘛呢？วันนี้จู่ๆก็เห็นเมล็ดข้าวเต็มพื้น คุณยายถามว่า ทำอะไรอยู่เจ้าหนูน้อย 小老鼠说：“你看，胖墩儿吃饭满地撒饭粒儿，我正忙着给它打扫呢。”เจ้าหนูตัวน้อยพูดว่า เจ้าอ้วนทำข้าวเลอะบนพื้นเวลาที่เขากิน ฉันกำลังยุ่งอยู่กับการทำความสะอาดพื้น 从这以后啊，胖墩儿和老奶奶更喜欢小老鼠了，天天都盼着它出来跟他们玩。ตั้งแต่นั้นมาเจ้าอ้วนและคุณยายก็ชอบหนูตัวน้อยๆมากขึ้น และตั้งตารอเขาออกมาเล่นกับพวกมันทุกวัน 胖墩儿又出主意啦，他说：“那你编一首新童谣啊。”เจ้าอ้วนเกิดความคิดขึ้นอีกครั้ง เขาพูดว่า งั้นก็สร้างเพลงกล่อมเด็กขึ้นมาใหม่ 老奶奶闭上眼睛，想了想，就唱出来了。小老鼠快快来，胖墩儿，想老奶奶，爱你是我们的好乖乖。คุณยายหลับตาลง คิดแล้วก็ร้องเพลง หนูตัวน้อยมาเร็วเร็ว อ้วนคิดถึง ยายรักคุณ คุณเป็นเด็กดีของเรา刚唱完，小老鼠就出来了，乐得胖墩儿又咯咯地笑起来了。这一笑啊，可就又喷出好多饭粒啦。พอเพลงจบหนูน้อยก็ออกมา อ้วนดีใจหัวเราะคิกคักอีกครั้ง หัวเราะแบบนี้และคายเมล็ดข้าวออกมาให้หนูกวาดอีกแล้ว ถ้าท่านชอบ กรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ